ลูกสาวของทักษิณชินวัตรส่งของมาช่วยให้กับคนไทยค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าหลายคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันค่ะ เช่นเดียวกันกับสาวอุ๊งอิ๊ง แพทองธารบุตรสาวคนเล็กของคุณอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ทำเตียงกระดาษจำนวนมาก เพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์และเครื่องมือในการช่วยเหลือให้กับประชาชนได้มีโรงพยาบาลสนาม เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับบุคลากรในคุณด้านของคุณอุ๋งอิงเองเนี่ยได้ฝากตัวแทนนำชุดนอนกว่า หกร้อย และเครื่องนุ่งห่มมาใช้อีกมากมายละค่ะ เป็นการส่งให้กับทางโรงพยาบาลระแงะในจังหวัดนราธิวาส หลังจากที่เจ้าตัวเผยภาพดังกล่าวมาแน่นอนแหละค่ะ แฟนคลับของครอบครัวชินวัตรเองเนี่ยไม่พลาดที่จะส่งต่อพร้อมกับชื่นชมในการกระทำดังกล่าว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ